เปลี่ยนไปดูเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับเมียนมากันบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง โดยล่าสุดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เดินทางไปดู จุดที่จะสร้างสะพานที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งคาดว่าจะเริ่มสร้างได้ในเดือนกันยายนนี้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพลอากาศเอกประจิน จั่นตอง พร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปดูจุดสร้างสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองบ้านวังตะเคียนหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด โดยมีคณะผู้บริหารจากกรมทางหลวงให้การต้อนรับ และมีนายจงจิตเต็งยะ วิศวกรโยธาสำนักงานแขวงการทางตาก เขตหนึ่งอำเภอเมืองตาก ซึ่งรับผิดชอบดูแลการสร้างสะพาน กล่าวบรรยายสรุปนะครับ ถึงความพร้อมในการสร้างสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาและเส้นทางอื่นทั้งในฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาตามโครงการของกรมทางหลวง อย่างเช่นงานสร้างถนนสายเอเชียไปยังฝั่งเมียนมา งานสร้างถนนสายอำเภอเมืองตากและอำเภอแม่สอด รวมไปถึงความเชื่อมโยงด้านแนวถนนตะวันออกตะวันตก จากอำเภอแม่สอดไปยังจังหวัดมุกดาหาร เข้าประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และประเทศเวียดนามโดยการเดินทางไปดูบริเวณก่อสร้างสะพานดังกล่าวนะครับ มีผู้บริหารหอการค้าจังหวัดตากร่วมทางไปชี้แจงถึงความจำเป็นที่จะต้องมีสะพานแห่งที่สองด้วยครับ ด้านพลอากาศเอกประจินก็บอกนะครับว่าเพื่อลดความคับแค้นและการจราจรแออัดจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งที่บ้านริมเมยอำเภอแม่สอดจึงต้องหันมาสร้างสะพานแห่งที่สองโดยมีความยาวในฝั่งประเทศเมียนมาเจ็ดร้อยหกสิบเมตรและในประเทศไทย สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งกำลังทำแผนรองงบประมาณ คาดว่าเดือนกันยายนนี้จะเริ่มต้นก่อสร้างนะครับโดยใช้ระยะเวลาหนึ่งปีจึงจะแล้วเสร็จและจะทำพร้อมๆกันทั้งถนนและด่านพรมแดนไทยเมียนมาส่วนนายจงจิตก็บอกนะครับว่าสะพานดังกล่าวใช้งบประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท ล่าสุดทางกรมทางหลวงไทยได้รับหนังสือจากทางการเมียนมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเพื่อให้ส่งวิศวกรโยธาจากไทยไปร่วมกับวิศวกรโยธาฝั่งเมียนมาจากเมืองเนปิดอร์ในการสำรวจแนวสะพานและเส้นทางฝั่งเมียนมาขณะนี้นะครับกรมทางหลวงฝ่ายไทยก็มีความพร้อมในเรื่องของการทำแนวถนนที่จะสร้างทางไว้เรียบร้อยแล้วครับ